นายรัฐพลธุระพันธ์ในอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้กำกับการสภ.ก้าวเลี้ยวผู้อำนวยการโรงพยาบาลก้าวเลี้ยวกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองเต่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองเต่า ร่วมให้การต้อนรับคณะอนุกรรมการศึกษาเสนอแนะแนวทางป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนวุฒิสภาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมติดตามรูปแบบการปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการลดอุบัติเหตุทางถนนบริเวณด่านชุมชนตำบลหนองเต่าหมู่ที่สองตำบลหนองเต่าอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนการทำงานโดยใช้พื้นที่ชุมชนมีการบูรณาการร่วมกันของทุกฝ่ายในการปฏิบัติงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนประกอบกับได้มีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มีการตรวจวัดอุณหภูมิบริการเจลล้างมือแนะนำให้สวมหน้ากากอนามัย โดยที่ผ่านมาผลของการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนในระดับพื้นที่ได้เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับการปฏิบัติงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์เป็นอย่างมากสามารถป้องกันและควบคุมการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลดีต่อชุมชนตามเป้าหมายที่วางไว้ อัมพล จับสอนทิพย์รายงาน